คือลูกสอนเราหลาย ๆ อย่างเลยว่าเออบางสิ่งบางอย่างเราควรจะโฟกัสที่ตัวเราเอง
ข้อคิดที่ได้จากพี่โปรดแม่เป้ย รักลูกได้แต่อย่าลืมความสุขของตัวเอง คนเป็นแม่ฟังแล้วยังรู้สึกจุกอก อย่าเอาความสุขของตัวเองไปผูกติดกับใคร มูฟออนจากอดีตเดินหน้าแบบสวยๆ เปิดใจตัวแม่ตัวมัมยืนหนึ่ง เปิดใจถึงเรื่องราวชีวิตส่วนตัวในหลากหลายแง่มุม จัดหนักตั้งแต่ช่วงต้นรายการกับประโยคที่ว่าผัวที่ดีคือผัวใหม่ ซึ่งเป็น dialogue ในละครสงครามสมรสที่เจ้าตัวร่วมแสดงด้วย ซึ่งแม่เป้ยก็แอบแย้มสั้นๆ ไม่คิดว่าจะต้องใช้ในชีวิตจริง อาจจะโดนใจสาวๆหลายคน
แล้วมี concept มาใหม่ ผัวที่ดีคือผัวอะไรครับ
ผัวใหม่
อะไรครับ
ผัวใหม่
และกับคำพูดของพี่โปรดลูกชายหัวแก้วหัวแหวนที่จุดประกายทำให้คนเป็นแม่ยังคิดได้ กับคำว่ารักลูกได้แต่อย่าลืมความสุขของตัวเอง ที่คนเป็นแม่ฟังแล้วยังรู้สึกจุกอก โดยเป้ยเธอได้เล่าทั้งน้ำตา วินาทีคำพูดของพี่โปรดลูกชายสุดที่รักที่ทำให้คิดได้ เป็นเรื่องของการเล่นสกี เพราะว่าแม่เป้ยบอกกับลูกชายว่าความใฝ่ฝันของแม่ก็คืออยากจะสกีกับพี่โปรด แค่คิดแม่ก็มีความสุขแล้ว แต่พี่โปรดก็บอกกับแม่เป้ยว่าทำไมแม่ต้องคิดว่าแม่เล่นสกีกับโปรดแล้วมีความสุข ทำไมแม่ไม่คิดว่าแม่เล่นสกีเองได้แล้วแม่มีความสุข ทำให้แม่เป้ยย้อนกลับไปคิดว่ามันก็จริง ทำไมเราต้องเอาความสุขของตัวเองไปยึดติดกับใครบางคนหรืออะไรก็ตามแต่ การมีลูกมันสอนอะไรหลายอย่าง บางอย่างก็ควรที่จะโฟกัสกับตัวเราเองมากกว่าจะเอาความสุขของตัวเองไปผูกติดกับคนอื่น
แล้วเปิดก็บอกกับเป้ยว่าทำไมแม่ต้องคิดว่าแม่จะต้องสกีกับโปรดแล้วมีความสุขทำไมแม่ไม่คิดว่าแม่เล่นสกีได้แล้วแม่มีความสุขแม่เล่นเองแล้วแม่มีความสุขมันก็ทำให้เราย้อนคิดว่าเออมันจริงๆว่ะทำไมเราต้องเอาความสุขเราไปยึดติดกับใครบางคนหรืออะไรก็ตามแต่คือลูกสอนเราหลาย ๆ อย่างเลยว่าเออบางสิ่งบางอย่างเราควรจะโฟกัสที่ตัวเราเอง
ซึ่งทุกวันนี้แม่เป้ยก็มีความสุขแบบเรียบง่ายกับน้องโปรดและน้องปาลิน ในฐานะแม่แค่ลูกหัวเราะลูก enjoy กับกิจกรรมที่เราทำไปด้วยกัน แค่นี้เป้ยก็มีความสุขมากแล้ว แค่ขอให้เขามีอนาคตที่ดีก็จะ support เขาทุกเรื่องที่จะทำได้ แม้ในวันที่ชีวิตคู่ไม่เหมือนเดิม เพราะที่ผ่านมาก็ทำทุกอย่างอย่างดีที่สุดแล้ว ตอนนี้ก็ขอโฟกัสแค่กับลูกและก็ตัวเองก่อน เพราะอนาคตเราก็ต้อง move on แต่ตอนนี้หัวใจของน้องโปรดและน้องปาลินสำคัญที่สุด พร้อมกับแง้มข่าวถึงสถานะหัวใจยอมรับว่าทุกวันนี้ก็มีคนเข้ามา มาทำให้ชุ่มชื่นหัวใจแล้ว แต่ณตอนนี้ก็ขอใช้เวลากับตัวเองก่อนจนหลายคนยกให้แม่เป้ยเป็นไอดอลมาขอคำแนะนำกับเจ้าตัว ซึ่งเป้ยก็บอกสำหรับตัวเองแล้วไม่กล้าแนะนำวิธีนี้ เพราะว่าทุกคนก็เห็นอยู่ว่าเธอผ่านร้อนผ่านหนาวที่ค่อนข้างจะใช้ระยะเวลาอยู่พอสมควร ทั้งประสบการณ์ทุกเหตุการณ์ทุกเรื่องราวกว่าจะมีวันนี้ได้ ตอนเจ็บก็เจ็บหนักร้องไห้จนไม่มีน้ำตา เชื่อว่าทุกคนพอถึงเวลาก็จะคิดได้ ส่องกระจกแล้วก็พูดขอบคุณกับตัวเองในทุกเรื่อง เพราะว่าบริบทแต่ละคนไม่เหมือนกัน มองในกระจกแล้วคุยกับตัวเองว่าวันนี้เราผ่านมาได้ขนาดนี้เราเก่งมากเลยนะ ชีวิตจะหยุดที่ใครคนหนึ่งที่เขาด้อยค่าเราแบบนี้ไม่ได้ เราก็ควรที่จะให้คุณค่ากับตัวเรามากที่สุด ถ้าอยู่ในจุดที่คนมองไม่เห็นค่า เราก็ควรเดินออกมา ต้องบอกเลยว่าแม่เป้ยเก่งมากเลยจริงๆ กลับมายิ้มง่าย หัวเราะได้เต็มอิ่ม ซึ่งกว่าจะมาเป็นแม่เป้ยแบบที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจริงๆ เพราะต้องรับมือกับสถานการณ์ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง และครั้งที่สาม ยอมอดทนอดกลั้นเพื่อที่จะให้สถานะครอบครัวสมบูรณ์แบบไม่อยากให้ลูกนั้นเป็นเหมือนกับตัวเองในอดีต ซึ่งเวลาเป้ยเธอรักใคร เธอก็จะเต็มที่กับความรักในทุกๆ ครั้ง อะไรที่สามารถทำได้ก็ยินดีจะทำเสมอทั้งในบ้านหรือนอกบ้าน ความรักในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนของชีวิตกอดตัวเองให้มากๆ เชื่อว่า สิบ กว่าปีทำดีที่สุดแล้วไม่ว่าจะใน part ความเป็นแม่ของลูก ความเป็นภรรยา ความเป็นเพื่อนคู่คิดทำดีที่สุดแล้วเท่าที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะทำได้ แม้ว่าในตอนนี้สถานะอาจจะเปลี่ยน แต่ความเป็นพ่อเป็นแม่ก็ยังคงอยู่ เป้ยไม่ได้เสียใจในสิ่งที่เลือก เพราะทุกอย่างทุกเหตุการณ์ในช่วงเวลานั้นมันมีข้อดีของมันเสมอ อย่างน้อยๆก็ได้ทำเพื่อน้องโปรดและน้องปาลิน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตมันก็หล่อหลอมมาเป็นเป้ยในแบบทุกวันนี้ งานนี้ก็ต้องขอซูฮกในความสวย strong ของแม่เป้ยเลยจริงๆ รีบกลับมาทำงานในวงการบันเทิงแบบรัวๆ กลับมาใช้ชีวิตในแบบที่เคยเป็น ได้ใช้เวลาอยู่กับคนรอบข้าง เป็นตัวของตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิม แถมหมอดูก็ยังทักถึงภาพรวมเส้นกราฟชีวิตของแม่เป้ย ตอนนี้ confirm ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น จะหลุดจากกรรมบางอย่าง และก็จะพบกับชีวิตใหม่ ในตอนนี้ดวงงานก็จะดีมากๆ จะมีคน support ให้โอกาส และก็จะมีแต่กำลังใจเข้ามา ปีนี้รับแต่เงิน อะไรที่เคยไม่ได้รับก็จะได้รับ ดวงในปีนี้งานจะเน้นเป็นหลัก และเดือนตุลาคมของปีนี้มีดวงอะไรใหม่ๆ คนใหม่ๆก็จะเข้ามาหา ดวงของแม่เป้ยไม่มีผู้ใหญ่แน่นอน เป็นรุ่นเดียวกัน แต่ก็ไม่ใช่เด็ก ความรักของเป้ยณเวลานี้ไปจนถึงอนาคตจะไม่มีคำว่าผิดหวังอีกแล้ว เพราะไพ่ในเรื่องของความรักก็จะเจอกับความรักที่ดี จะเจอกับคนที่ support จะไม่เจอคนที่จะมาทำร้ายอีกต่อไป